สำหรับตอนนี้ ก็ขอทุกท่านฟังและอ่านเรื่องนิทาน 100% ที่บอกว่าเป็นนิทาน 100% ก็เพราะว่าเรื่องราวต่างๆที่นำมาพูดกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักบุญนักกุศลพูด มักจะนำมาเรื่องพระสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนมาพูดกัน เป็นการแนะนำในเรื่องการบุญการกุศล แต่ถ้าว่าเรื่องต่างๆของดาวทั้งหมดที่กล่าวมาจากเล่มที่11ก็ตาม เล่มที่12นี้ก็ตาม เป็นเรื่องนิทานจริงๆนี่ความเป็นมาของนิทานก็ถือว่าเรื่องต่างๆจะจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้ เพราะว่าเรื่องจริงที่ไม่สามารถจะสอบสวนได้ก็เป็นนิทาน แต่เรื่องนิทานที่เป็นความเป็นจริง ที่ก็ไม่สามารถจะสอบสวนได้ก็ต้องเป็นนิทานเหมือนกัน รวมความว่าทุกอย่างเป็นเรื่องของนิทานทั้งหมด ตอนนี้ก็มาคุยกัน ว่าหลังจากที่ขึ้นมาจากท้องของดาวดวงนี้แล้ว ที่กล่าวจะว่าดวงดาวดวงนี้ดุร้ายมากอะไรก็ตามถ้าเข้าไปมันดูดหมด และดูดหายเข้าไปหมด โลกต่างๆดาวต่างๆก็ดูดหายเข้าไปในท้อง แม้แต่แสงสีต่างๆก็สามารถจะดูดหายเข้าไปในท้องได้หมดมองไม่เห็นแสง ความจริงจะว่าดูดก็ถูก หรือว่าสิ่งทั้งหลายต่างๆไหลเข้าไปจากอากาศดันก็ถูกอีกเหมือนกัน ถ้าพูดว่าดูดเป็นศัพท์นิยมของชาวโลกพูดกันน้ำโดดเข้าไปในโพรง น้ำโดดเข้าไปในถ้ำน้ำโดดเข้าไปในวง แต่ความจริงจะว่าน้ำโดดก็ไม่ถูกนักน้ำข้างหลังดันมาข้างหน้าไหลเข้าไปในโพรง จะเรียกว่าน้ำดันก็ไม่ผิดเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันจะขอกล่าวว่าเป็นเรื่องของอากาศดันเข้าไป แล้วก็หายเข้าไปความจริงในการหายมันหายเข้าไปนาน ถ้าจะใช้เวลาดูกันต้องใช้เวลาแรมปี ถ้าหากว่าเราจะสังเกตว่าดาวดวงนี้ ถูกดาวถุงดำดูดเข้าไป แล้วตั้งหน้าตั้งตาสังเกตไว้ว่ามีตำหนิอะไรสีสันวรรณะเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงสังเกตไว้ แล้วก็ต้องทางตาดูกันเป็นปีๆไม่ใช่ดูกันเป็นชั่วโมง หรือไม่ใช่ดูเป็นวัน ใช้เวลาอย่างน้อยๆน้อยที่สุดก็ต้อง3 ปี หรือ7 ปีหรือ30 ปีหรือ100 ปีบางที100 ปียังไม่ออกมาก็มี ถ้าหากว่าจะมีใครตะโกนถามมาบอกว่ารู้ได้ยังไง ก็ขอตอบไม่ต้องตะโกนตอบกระซิบตอบ ว่ารู้ได้เพราะเป็นนิทาน เรื่องนิทานเนี่ยพูดกันยังไงก็พูดได้ เมื่อออกมาจากท้องดาวเสร็จก็เหินมาตามอากาศใกล้ๆกับพื้นแผ่นดิน นี่คุยกันให้ได้เต็มที่ ใช้คำว่าเหินคือไม่ใช่เหาะ เหาะสูงเหินต่ำ อันนี้ก็เป็นศัพท์ของคนสร้างนิทานเหมือนกัน ไม่ใช่เป็นศัพท์ที่นิยมกันทั่วๆไป กันเมื่อมาถึงสถานที่ที่มีบ้านเมืองอยู่ด้านทิศใต้ของดวงดาว คือว่าด้านทิศใต้ของมหาสมุทรเห็นมหาสมุทรก็ลงต่ำ แล้วก็ เหินเรื่อยๆไป ชมเมืองต่างๆที่ตั้งอยู่ในลึกเข้าไปในสถานที่แผ่นดินลึกมาก เป็นเมืองที่มีความสวยสดงดงามมาก มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม บางทีพร้อมมากกว่าโลกของเรา บางอย่างโลกของเราไม่มีแต่เขามีพร้อม มีอะไรบ้างก็ช่าง แล้วต่อมาเมื่อจิตใจมันมีความพอใจในมหาสมุทร มหาสมุทรที่เห็นนี่สีเขียว มีความสวยสดงดงามมาก จึงย่องเข้ามาใกล้ๆไหลเข้ามาชิด เมื่อเข้ามาถึงกลางแถวๆใกล้ๆฝั่งมหาสมุทร ก็เห็นเมืองสามเมืองด้วยกัน มีสามเมือง คือเมืองที่ตั้งอยู่ที่นั่นสวยสดงดงามห่างกันไม่ไกลนัก ก็ลงมาที่พื้นแผ่นดิน เมื่อลงมาที่ผืนแผ่นดินแล้ว ก็ตั้งอกตั้งใจมาดูกันละเอาให้เป็นที่ ไปคิดว่าเมืองนี้มีความสวยสดงดงามดีหาทางลง การลงนี่ไม่ต้องหาสนามบินไม่ต้องมีรันเวย์ เพราะว่าผู้พูดและคณะไม่มีล้อมีแต่ขา มองไปมองมาก็เห็นคนกลุ่มหนึ่ง ยืนอยู่ กลุ่มใหญ่หลายคนแต่กลุ่มเล็กๆก็มีสองสามคนอีกจุดหนึ่งมีคนเดียว ห่างจากกันประมาณสัก10 เมตรคนนี้อยู่คนเดียว กำลังเอามือจิ้มโน่นจิ้มนี่ ในธนาคารในอาคารของเขา แสดงว่าเป็นคนบอกสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่ง จึงลงไปที่นั่นเมื่อลงไปที่นั่นแล้ว ก็เดินเข้าไปหาคนนั้นพอดีถึงเวลาเขาว่างพอดี พอเข้าไปใกล้ โผล่หน้าเข้าไปหน้าประตู เขาก็ยกมือร้องเอียวโกเกะอะไรก็ไม่ทราบ ภาษาของเขาไม่รู้ พูดคล้ายๆเสียงสั้นๆหนักๆคล้ายๆภาษาญี่ปุ่น แล้วก็แต่ว่าถ้าฟังเป็นภาษาของเรา ก็ฟังได้ว่าเชิญขอรับ ท่านผู้มีเกียรติซึ่งมาจากโลกอื่น เชิญท่านนั่งบนเก้าอี้ที่ขอรับนี่ฟังเป็นภาษาของเรา เขาพูดยาว ทั้งหมดประมาณ10ท่านเศษ ก็เข้าไปในอาคารของเขาอาคารของเขาเรียบร้อยมีเก้าอี้มีโต๊ะรับแขกมีทุกสิ่งทุกอย่างหมด แล้วพอนั่งเสร็จเขาชี้ให้นั่งก็มีคน เจ้าหน้าที่ของเขาจะถือเป็นคนรับใช้ก็ไม่ถูกนัก มีเจ้าหน้าที่ของเขานำเอาน้ำเย็นมาให้ แล้วก็ส่งดอกไม้ให้คนละดอก เขาบอกว่าเป็นการแสดงการต้อนรับท่านผู้มีเกียรติที่มาจากโลกอื่น เขาพูดเป็นครั้งที่สอง จึงถามว่าท่านทราบได้ยังไง วันนาคณะข้าพเจ้ามาจากโลกอื่น เขาบอกอันดับแรกที่มองเห็นคือเครื่องแต่งตัวไม่เหมือนกัน ก็ถามได้ว่าก็มีผ้ามีเสื้อเหมือนกันเขาบอกเสื้อผ้าแต่มันไม่เหมือนกัน เสื้อผ้าของท่านท่านอย่าเผลอไปกระมังคณะของข้าพเจ้าใช้ผ้าธรรมดา แต่คณะของท่านใช้ผ้าประดับไปด้วยเพชรพอก็พูดอย่างนี้ก็ตกใจว่าพวกเราลืมแปลงกาย ลืมเอาเครื่องแต่งกายเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเปลี่ยนตัวมา เขาเรียกว่าลืมเครื่องเปลี่ยนเครื่องแต่งกายก็แล้วกัน ก็บอกว่าเครื่องแบบอย่างนี้เป็นปกติธรรมดาของคนไม่ใช่หรือ เขาบอกว่าใช่แต่คนบางพวก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในเมืองนี้ในประเทศทั้งหลายเหล่านี้ทุกหลายๆประเทศไม่มีเครื่องแต่งกายอย่างนี้ เพราะแก้วที่ประดับเสื้อผ้าของท่านนี่มีราคาแพงมาก ซึ่งไม่มีใครเขาแต่งกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนแถวนี้ถ้ายังมีก็ซองใส่คอนิดหนึ่งแล้วซองสร้อย หรือว่าทำแหวนและทำสร้อยข้อมือ อย่างนี้เป็นต้น แต่ติดผ้าทั้งผืนนั้นไม่มีใครเขาทำกัน ฟังเขาแล้วก็ยิ้มพอยิ้มแล้วก็นึกในใจ ว่าขอเครื่องแต่งกายสภาพที่ปกติให้หายไป มีเสื้อผ้าธรรมดาปรากฏ ก็เริ่มนึกไปอีกว่าเสื้อผ้าธรรมดาเนี่ย มันก็ควรจะเป็นกางเกงกับเสื้อ กับเป็นเสื้อผ้าธรรมดาผ้าถุงมีผ้าคลุมตัว แล้วสีมันก็อาจจะเป็นสีส้มๆสีเหลืองๆพอก็เห็นเข้าเขาก็ตกใจแสดงท่าตกใจ พอตกใจทำไมเขาลงจากเก้าอี้ก้มลงกราบ ถามว่าท่านกราบทำไม คณะข้าพเจ้าทั้งหมดก็มีสภาพเหมือนท่านเป็นคนเช่นเดียวกันและเป็นแขกผู้มา เขาบอกว่าแขกประเภทนี้เขารู้จักมาเป็นครั้งเป็นคราว คือไม่ได้มาบ่อยนักถ้ามาทีไรทุกอย่างที่นำมาให้ก็คือความสุข พอดีพระท่านเตือนท่านบอกคนนึกอย่างนี้นี่มันไม่ถูกเขาก็จับได้นะสิ ว่าคณะของเราเป็นใคร คุณนึกใหม่ดีกว่า นึกว่าเป็นเสื้อเป็นกางเกงอย่างเขาก็เลยนึกตามนั้น เขาเห็นเข้าเขาก็แปลกใจอีกว่าเมื่อกี้เครื่องชุดแต่งตัวชุดที่สองหายไปไหน ทำไมถึงกลายเป็นเสื้อเป็นกางเกง แล้วก็บอกว่าในเมื่อเรามีเสื้อมีกางเกงเหมือนกันก็นั่งเสมอกันก็แล้วกัน เขาบอกว่ายังนั่งไม่ได้เพราะอาการอย่างนี้พระใหญ่เคยมาแสดง ถามเขาว่าพระใหญ่ของท่านน่ะคือใคร ท่านจำชื่อได้ไหมเขาบอกว่าจำได้ ถามว่าใคร ก็บอกพระใหญ่ของเขาคือพระโมคคัลลา พอฟังแล้วก็ตกใจถามว่าพระโมคคัลลาเคยมาที่นี่หรือท่านรู้จักพระโมคคัลลาหรือ เขาก็ตอบว่าคนส่วนใหญ่ที่นี่รู้จักพระโมคคัลลาดี ถามว่าท่านก็มาถามยังถามก็บอกว่าท่านมาเมื่อไหร่ เขาก็ตอบว่าท่านมาเป็นครั้งเป็นคราว แต่ว่าระยะนี้ห่างไปหน่อย ไม่เห็นท่านมา ถามว่าเวลาที่ห่างไปจากระยะนี้ที่ท่านเคยมาเป็นช่วงถ้านับตามปีของจักรวาลมนุษย์คือจักรวาลคำว่าจักรวาลมนุษย์ พอพูดว่าจักรวาลมนุษย์เขาก็ยิ้ม เขาบอกว่าจะถามจักรวาลไหนจักรวาลนี้ที่คุยนี่ก็เป็นจักรวาลมนุษย์เหมือนกัน พวกข้าพเจ้าทั้งหมดก็เป็นมนุษย์ ก็เลยตกใจว่าพูดผิดอีกแล้ว ไม่ไอ้คนขาดสติสัมปชัญญะมันเป็นอย่างนี้ ก็เลยบอกว่าจักรวาลมนุษย์นี่มีมากใช่ไหมเขาบอกว่ามาก เท่าที่พวกเขารู้จักกันดีก็มีสี่จักรวาล คือจักรวาลของเขานี่หนึ่ง จักรวาลเวลาที่คุยนี่หันหน้าไปทางทิศใต้ จักรวาลที่สองก็เป็นจักรวาลที่มองเห็น ถ้าใช้กล้องระยะไกลๆก็จะมองเห็นจักรวาลใหญ่ลอยที่ด้านซ้าย แล้วต่อไปอีกช่วงระยะหนึ่งก็เป็นจักรวาลหนึ่ง หรืออีกจักรวาลหนึ่งก็อยู่ทางด้านเหนือ เป็นจักรวาลใหญ่เหมือนกัน ลอยอยู่ในผิวเดียวกันของจักรวาล ก็ถามว่าจักรวาลนอกจากนี้มีที่ไหนอีกเขาบอกว่าเขาไม่ทราบ คิดว่าดวงดาวต่างๆทั้งหมดในจักรวาลนี้เป็นจักรวาลที่อยู่ของคนบ้างปราศจากผู้คนบ้าง เป็นจักรวาลว่างบ้างแต่เท่าที่เขารู้จักจริงๆในสี่จักรวาล รวมทั้งจักรวาลนี้ด้วย ท่านมาถามความเป็นมาว่าคนในจักรวาลทั้งหมด หรือทุกๆจักรวาลท่านรู้จักคนไหมเขาตอบว่าใช่รู้จัก ถามว่ารู้จักกันยังไง ท่านติดต่อทางวิทยุหรือทางไหน เขาบอกว่าเมื่อกี้นี้กำลังติดต่อกัน เพราะว่ามนุษย์จักรวาลต่างๆนี้เขาจะมากันเขาจะมาเที่ยวกันมีฐานเป็นที่ลงมีสนามบินเป็นที่ลง ก็เลยถามก็ต่อไปว่าในเมื่อ จักรวาลต่างๆมีมากเวลาเท่ากันไหมเขาบอกเวลาไม่เท่ากัน ก็เลยยกนาฬิกาให้ดู ว่านาฬิกาที่เดินแบบนี้วนไปรอบหนึ่งถือว่าเป็นครึ่งวัน ของจักรวาลโลกชมพู และหมุนไปรอบหนึ่งถือว่าเป็นเวลาเต็มวัน เวลากลางคืนและเวลากลางวันรวมเวลาแล้ว24 ชั่วโมงเป็นหนึ่งวัน เขาก็มีนาฬิกาเหมือนกันมันก็เดินเหมือนกัน เขาบอกว่าถ้านับเวลาอย่างนี้นะ ก็ต้องถอยหลังไปประมาณ 2,000 ปีเศษ ที่พระโมคคัลลาท่านมาบ่อยๆแต่ว่าระยะหลังจากนั้นท่านก็มาแล้วเหมือนกันมาเหมือนกัน แต่มานานๆครั้ง ถ้าจะเทียบตามเวลาของจักรวาลที่ยกนาฬิกาขึ้นโดนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีจะมาครั้งหนึ่ง ก็ถามว่าเวลาต้อง 2,000 ปีเศษเนี่ยคนที่นี่อยู่ได้ยังไง จะมีใครมีชีวิตอยู่ เขาก็ตอบว่าข้าพเจ้าเนี่ย เวลา 2,000 ปีเศษของท่านมันใช่เป็นเวลาเล็กน้อยเท่านั้นเอง ถ้านับเวลาตามนี้แล้วคนในโลกในจักรวาลนี้ทั้งหมด ในโลกนี้ทั้งหมด จะมีอายุถึง 12,000 ปี ก็เลยถามว่าเวลานั้นเวลานี้ท่านมีอายุเท่าไหร่ เขาบอกเวลานี้อายุของเขาเกิดมาแล้วเกิดมาประมาณ 8,000 ปี ก็เลยนึกสงสัยว่าไอ้คน 8,000 ปีที่มันหนุ่มมาก ดูหน้าตาแล้วคล้ายๆกับคนอายุสัก28 ปีของเรา ก็เลยถามก็ตอบไปว่าในเมื่อพระโมคคัลลาท่านมาแล้วท่านทำไม ท่านเอาอะไรมาให้ เขาบอกอันดับแรกที่ท่านมาท่านเอาความดีมาให้ และทุกครั้งท่านก็มาย้ำความดีที่ท่านให้ไว้ ถามว่าความดีที่พระโมคคัลลาให้เนี่ยมีอะไร เขาก็ตอบว่าหนึ่ง พรหมวิหารสี่และจะเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร มุทุตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาใครเห็นใครเยี่ยได้ดีพอยินดีด้วย และก็อุเบกขาวางเฉยในเมื่อความไม่สบายใจเกิดขึ้น หลังจากนั้นท่านได้ทรงกำหนด10คือทางกายหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดผิดในกาม ทางวาจาสี่คือไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดและไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ทางด้านจิตใจสามคือหนึ่งไม่โลภอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นโดยไม่ชอบธรรมคือไม่ได้ทรัพย์สมบัติของใคร และก็ไม่จองล้างจองผลาญใครมีความเห็นตรงตามคติทั้งหมดที่สอนมาแล้วให้ปฏิบัติตรงตามนั้น ก็ถามว่าคนในโลกนี้ปฏิบัติตามนี้หรือ ก็ว่าคนทุกประเทศในประเทศนี้รัฐบาลตั้งกฎนี้เป็นธรรมนูญการปกครอง การปกครองของประเทศนี้จะต้องมีพรหมวิหารสี่กับกรมสิทธิ์เป็นพื้นฐานจริงๆทุกคนปฏิบัติตามนี้ เมื่อคุยกับเขาแล้วก็หันไปหาพระท่านท่านก็ยิ้ม แล้วก็ท่านมองหน้าก็มีความเข้าใจว่าเท่าที่เขาพูดนี่เป็นความจริง ก็เลยถามบอกว่าพระโมคคัลลาเคยแนะนำพระที่มีความใหญ่กับท่านมีไหม เขาก็ตอบว่ามีองค์เดียว ถามว่าพระอะไรเขาตอบว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าใหญ่ที่สุด จึงถามก็ว่าเขาเคยเห็นพระพุทธเจ้าไหม เขาก็ตอบว่าถ้าตามปกติด้วยตาเนื้อนี่ไม่เคยเห็น แต่ว่าทางจะทางตาใจไม่เคยเห็น ก็ถามว่าตาใจของท่านอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าอยู่ที่อารมณ์ ก็ถามแล้วว่ามีความเคารพพระพุทธเจ้าไหมเขาก็ตอบว่าเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์ พระอริยสงฆ์นี่มีพระโมคคัลลาเป็นประธานนะเขายึดแน่นอน เพราะคนทุกคนที่นี่ต้องปฏิบัติตามนั้นถ้าใครละเมิดกฎสี่ประการคือพรหมวิหารสี่ หรือกฎ10ประการคือกำหนด10คนนั้นมีโทษหนัก ถ้าถามว่าในประเทศนี้มีการสั่งประหารชีวิตไหม ก็ตอบเขาก็เลยตอบว่าถ้ามีการสั่งประหารชีวิตมันก็ผิดโทษปาณาติบาต ไม่มีการสั่งประหารชีวิตเลยถามว่าถ้าอย่างนั้นทำยังไง ก็บอกว่าก็ลงโทษไม่คบหาสมาคมให้อยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งเฉพาะ ตอนนี้เห็นจะต้องวงเล็บว่ากักบริเวณ จากบริเวณอยู่กว้างๆหน่อยจะห้ามออกจากเขตนั้น เป็นการประมาณใจ เมื่อคุยกันมาถึงตรงนี้บรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่าน สำหรับคนพูดมากมันก็พูดมากเลยไป พูดกันไปมันก็จบเขามองมาเขาคุยไปเขามองมาเขาก็สงสัย เขาหันมาถามว่าขอประทานโทษ เขาพูดภาษาเขาแต่เรานึกเอาเป็นภาษาของเรา และเวลาที่เราพูดภาษาเราของเราก็นึกว่าทำไปเป็นภาษาของเขา อย่าลืมนะท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านนี่เป็นเรื่องของนิทาน นิทานจะพูดยังไงก็ได้เอาไงก็ได้ทุกอย่าง เพราะมันเป็นเรื่องไม่จริง เขาก็ถามว่าคณะท่านมาทั้งหมดเป็น10ท่านกว่า ท่านอาจจะมายานพาหนะเวลานี้ยานพาหนะของท่านจอดที่ไหน ก็ถามก็บอกว่าทำไมท่านจึงสงสัยแบบนี้ เขาก็บอกว่ายานพาหนะต่างๆอยู่ในสายตาของผม ผมเป็นเจ้าหน้าที่ดูยานพาหนะจะไปหรือจะมา ถ้าเครื่องบินมาถึงแล้วจะเลี้ยวทางไหนจะจอดที่ไหนจะมีอะไรที่ไหนผมเป็นเรื่องการมันเป็นการแนะนำจากผมทั้งหมดต้องผ่านผม แต่ว่ายานพาหนะที่ท่านมานี่รู้สึกว่าไม่กระทบเครื่องสัญญาณของผม เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นบรรดาท่านทั้งหลายลอยบนอากาศ ผมก็มีความรู้สึกว่าท่านจะมีเครื่องทำกายให้เบา ช่วยพยุงกายมาถ้ามันเป็นระบบวิทยาศาสตร์มันต้องเข้าคลื่นของผม แต่ว่าของท่านไม่ผ่านคลื่นผมเลยผมก็สงสัยท่านมีเครื่องผลักคลื่นยังไง เอาอีกแล้ว ก็เลยตอบเขาว่าคณะของข้าพเจ้าทั้งหมดที่มาเนี่ย ไม่ได้มาด้วยยานพาหนะ ไม่มีเครื่องบินไม่มีเครื่องพยุงตัวให้ลอย แล้วก็ไม่มีการขับเคลื่อนลอยมาเองเฉยๆเขาถามมาลอยมายังไงฝึกกันลอยได้ยังไง ก็ตอบว่าอันนี้เป็นเรื่องของทางใจ ถ้าคณะท่านทั้งหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความสนใจในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมีความเลื่อมใสเคารพในพระสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริง เวลาที่พระโมคคัลลาท่านมา พระโมคคัลลาท่านก็ไม่มีเครื่องพาหนะมาเหมือนกันเขายอมรับว่าใช่ ก็ถามท่านศึกษาจากท่านท่านจะสอนให้ เขาก็หันมาถามว่าถ้าอย่างนั้นคณะของท่านจะสอนข้าพเจ้าได้ไหม จะได้หันไปหาพระท่าน พระท่านก็มองดูหน้าก็แสดงว่าไม่ใช่โอกาสที่จะสอนกัน ก็เลยบอกเขาว่าเวลาที่จะสอนมันไม่มีเวลานี้ยังไม่ต้องการเป็นครูของใคร เพราะยังไม่มีความเข้าใจในศรัทธาและภาษาทะของทุกคน ตอนนี้ขอชมสถานที่ก่อน เขาก็ตอบบอกว่าจะชมที่ไหน ก็เลยบอกว่าอันดับแรกขอชมในครัว เขาก็ยิ้ม และทุกคนที่นั่งปฏิกันก็ยิ้ม เขาก็หันมาถามว่าท่านหิวหรือ ก็ตอบเขาบอกว่าไม่ได้หิวแต่อยากจะดูอาหาร เขาถามว่าทำไมจะดูอาหารก็ตอบเขาบอกว่าในฐานะที่พวกท่าน มีพรหมวิหารสี่และมีกรรมบท10ก็อยากจะดูอาหารของท่านว่ามีเนื้อสัตว์ไหม เขาบอกว่าแปลกใจเลยคิดว่าพวกเขาจะกินหญ้าเหมือนงัวเหมือนควายใช่ไหม ผู้พูดก็ยิ้ม ก็บอกว่าคิดว่าอาจจะกินผักไม่ใช่หญ้า หญ้ากับผักมีสภาพไม่เหมือนกัน เพราะหญ้านี่เป็นอาหารของคนไม่ได้มันต้องเป็นอาหารของวัวของควายของม้าของช้าง แต่ผักนี่เป็นอาหารของสัตว์ก็ได้เป็นอาหารของคนก็ได้คนกินผัก แต่ไม่กินหญ้าวัวควายกินหญ้าด้วยกินผักด้วย นี่อยากจะทราบว่าคณะของท่านกินเนื้อสัตว์ไหม ก็ตอบว่าปกติก็กินกัน แต่ถามว่าปกติแล้วถ้าจะเนื้อสัตว์ที่ไหนมากิน ก็บอกว่าสัตว์ที่หมดอายุไขมันมีอยู่ ในเวลาที่พบสัตว์ตายจริงๆเนื้อยังสดก็เอามากินกันได้ไม่แปลก ไม่มีอะไรแปลก แต่ถ้าว่าถ้าไม่มีเนื้อสัตว์พวกเราพวกข้าพเจ้าก็ชอบ กินผัก แต่การปรุงอาหารด้วยผักจะเอารสอะไรก็ได้ให้เหมือนรส ให้เหมือนกับรสสัตว์ประเภทไหนก็ได้ ก็เลยบอกเขาบอกขอชมสักหน่อยได้ไหม อาหารมีไหม เขาบอกว่ามีเขาให้สัญญาณกดออด ออดของเขากดเป็นสามระยะออดออด ออด แล้วแถมท้ายหนึ่งออดสั้นๆ ถามก็บอกว่าการอดแบบนี้การกดออดแบบนี้เป็นสัญญาณอะไรเขาบอกสัญญาณนำอาหารมา คือว่าจะนำอาหารมาเลี้ยงแขก ก็ถามก็บอกว่าอาหารนั้นมีพร้อมอยู่แล้วหรือเขาบอกที่นี่ต้องพร้อมทุกเวลา เพราะเป็นสถานที่รับรองแขกผู้มาจากประเทศอื่นด้วย เป็นสถานที่รับรองแขกผู้มาจากโลกอื่นด้วยพอเขาพูดก็ตกใจ ว่าเรานึกจะปลอมตัวก็แบกความโง่เข้าไปทุกอย่างอันดับแรกแบกความแพรวๆเข้าไป ซึ่งไม่มีใครก็แต่งตัวกัน แต่การในสองพระรู้ตัวแบกเอาความสีเหลืองลุ่มร่ามห่มจีวรเข้าไปอีก นุ่งสบงทรงจีวรนี่เขาก็จับได้ แต่มาระยะที่สามไม่จะทรงกายแบบนี้แต่ไอ้ลักษณะท่าทางลีลาวาจามันไม่เหมือนของเขาเขาก็จับได้อีก ในเมื่อเขาจับได้ก็ยอมให้เขาจับมันเรื่องไม่แปลกปฏิเสธไม่ไหว พอเขานำอาหารมาดู ดูแลอาหารทั้งหมดมี7อย่าง จะบอกอาหารที่เขาชื่อว่าอาหารถ้วยนี้ เป็นอาหารที่มีการปรุงคล้ายกับเนื้อสัตว์ มีรสชาติอันนี้คล้ายเนื้อหมูนี่คล้ายเนื้อเก้งอันนี้คือคล้ายเนื้อวัว ก็ลองสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่าลองกินก็ลองกินไปมันคล้ายคลึงจริงๆ แล้วบอกอีกประเภทนี้มีรสชาติเป็นผักโดยตรง แต่ว่าเขาไม่บอกว่ามังสวิรัติ เพราะคณะของเขาไม่ได้ถือมังสวิรัติถือแค่มีเป็นสำคัญถ้าได้เนื้อสัตว์มาโดยไม่บาปไม่บาปนี่เขากิน ก็ถามก็บอกว่าตามปกติเคยอยากกินเนื้อสัตว์ไหมถ้าเอิญมันไม่มี เขาบอกไม่อยากกินเพราะอาหารทุกอย่างมันเหมือนกันหมดจะปรุงให้คล้ายเนื้ออะไรก็ได้ ลักษณะสีสันวรรณะจะให้เหมือนเนื้อทุกอย่างได้หมดความนิ่มนวลเหมือนกันดูแล้วก็เหมือนเนื้อ เขาก็ให้สัญญาณกับลูกน้องเขาว่ายกอาหารไม่จานหนึ่ง อีกจานนี้มันเหมือนเนื้อหมูซีกหนึ่งก็เหมือนเนื้อวัวซีกหนึ่งเหมือนจริงๆเห็นก็แล้วก็คิดว่าหมูและวัวเนื้อวัว พอชี้ไปถามก็บอกอันนี้ผักล้วนๆเขาก็ให้เจ้าหน้าที่ของเขามาทำการปรุงให้ดู เอาผักธรรมดามีเครื่องบดมีเครื่องอะไรต่ออะไรก็ไม่ทราบใส่ก็แก๊กก็แก๊กโผล่มาเป็นเนื้อเหมือนเนื้อสด มีความนิ่มนวลเหมือนกันมีสีสันวรรณะเหมือนกันมีกลิ่นเหมือนกันมีรสเหมือนกันอรบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายและท่านผู้อ่าน เวลานี้ถ้ามองสัญญาณไม่ผิดมันก็หมดเวลาเสียแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี